เอาละครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Teencom Chaneel วันนี้มาอยู่ในเกมชื่อว่าจุดๆ <laughs> กูอ่านไม่ออก เดี๋ยวขอปรับภาพเกมก่อนนะ รู้สึกว่าอัดแล้วจะไม่ไหวนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวสงครามโลกนะครับผม เป็น แปซิฟิกหรือเปล่า ตอนที่อเมริการบกับญี่ปุ่นนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่สอง อันนี้เป็นการปรับภาพนะ แต่ผมขอปรับ low ได้ไหมมันอัดไม่ได้อะโอเค เรามาเล่นกันเลยครับ มีหลาย mission เลยนะครับ การยกพลขึ้นบกก็มีนะ แต่ผมเล่นยกพลขึ้นบกนะครับวันนี้ มา ขอดูยกพลขึ้นบกหน่อย อันนี้แหละอ่ารู้สึกตื้นตันใจมากได้เล่นเกมแนวสงครามโลกเนี่ย ชอบจริงๆครับ เออเสียงใครเขาบ่นไว้ในเกม อืม ว้าว อันนี้ไม่ใช่ยกพลขึ้นบกเหรอวะเนี่ย ชิบหาย เป็นอะไรวะ โอเคครับ เลื่อนเราดูจากข้างบนนะครับผม ปืนที่เราถือนี่เป็นปืน M M อะไรวะ เอ็ม หนึ่ง การแลนเหรอ ใช่ป่าวะ ที่มันยิงมันจะดังแก้งอะเวลากระสุนหมด แหลกว่ะ เฮ้ยเชี่ยนะไอ้ญี่ปุ่น ไอ้ยุ่น ไอ้ยุ่น กูแหลกแหลกแหลก โอ้ยโอ้ยยุ่นว่ะคุณผู้ชมยุ่น ไอ้พวกยุ่น ยิงไม่ทันว่ะโอเคเราเก็บกระสุนปืนได้นะครับ นี่นั่งย่อได้วะ เฮ้ยมีมีปืนกลด้วย เฮ้ยจะขึ้นทำไงเนี่ยอ๋อ เอ็ม หนึ่ง การแลนยิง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 ล่วงล่วงโอ้ยกระสุนหมด ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ยิงยากเหลือเกิน ล้มดิ กระสุนหมด ล้มไปแล้วหนึ่ง เล็งเล็งเล็ง I'm reloading เดี๋ยวนะ ขอเล็งก่อน ไอ้เชี่ยเล็งยาก ล่วงไหมล่วงไหมน่ะล่วงไหมน่ะล่วงไปหนึ่ง เป็น sniper ประจำทีม ล่วงครับ I'm reloading เดินต่อไปครับ เพื่อชัยชนะของเรานะครับ ทางต่อไปเป็นทางขวาหรือเปล่า ขอประจำตำแหน่งก่อน ญี่ปุ่นว่ะ ยิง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 ไอ้เชี่ยกระสุนหมด โอ้ย อะไรวะ เชี่ยอะไรเด้งเนี่ย เดี๋ยว โฆษณา โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทหารญี่ปุ่นบาดเจ็บ โอ้ย กระสุนหมด ชนะได้ยังเนี่ย ซ้ายป่ะ เอ้ยกระสุนหมด M สี่ เอ็ม หนึ่ง การแลนนี่มันกระสุนหมดเร็วมาก เปลี่ยนเป็นปืนกลดีกว่า มีป่ะ เอ้ยปืนกลป่ะ ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ นั่นอย่ายุ่น ยิงไอ้ยุ่นดิ ล่วงไอ้สัตว์โดนดุนโดนดุน ตัวในยุ่น จะทางนี้ไหมเนี่ยไปทางไหนอะทางนี้เหรอไปผมนำเองครับ ไปลุยลุยลุย โคตรมืดเลยเชี่ย ไอ้ยุ่น ไอ้เชี่ยยุ่นยุ่นยุ่น ยุ่นมาแล้วยุ่นไอ้เชี่ยยุ่น มันจะมาชาร์จเราแล้วยิง ล่วง ล่วง ฝั่งนั้น ยิง ล่วงหมด เหลือกระสุนเจ็ดนัด เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เอ็ม หนึ่ง การแลนก่อน เพื่อนเรากำลังฮิวเพื่อนอยู่นะครับเอาล้มหมดแล้วเพื่อนกู อย่าเพิ่งตายนะเว้ยเดี๋ยวกูฮิวให้ฮิวได้ปะเนี่ย ฮิวไม่ได้ป่ะต้องเป็นหมอนะครับ ชนะป่ะ ชนะดิไอ้เชี่ยไม่ตาย เดี๋ยวยิงไม่โดนมัน โอ้โหเชี่ยเดี๋ยวก่อนนะ พระเจ้าโปรดเมตตาลูกด้วยไอ้เชี่ย อ่าโดนอีกแล้ว ทำไมยิงไม่โดนวะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย กูจะตาย ติดเชี่ยอะไรเนี่ยอ่า โอ้ยยิงทะลุต้นไม้โคตรโหดเลย อ้ายมันติดเชี่ยอะไรเนี่ยอ้าย จะตายกูจะตาย คุณผู้ชมมันเป็นอะไรมันเป็นบั๊กเกมเหรอ เดี๋ยวนะ บั๊กคุยเลยเนี่ยอยากด่าเหลือเกิน โว้โห ล้มดิเออตาย เฮ้อจบแล้วที เชี่ยทหารเพื่อนกูตายหมดจบ เออเอาธงมา นั่นแหละ เอาธงอเมริกามา แม่งทหารมาตั้งเยอะรอดกูเหลืออยู่คนเดียวโคตรเชี่ยเลย เฮ้ยโฆษณาอีกละ <coughs> เฮ้ย นี่กูรอดเหลืออยู่คนเดียวบ้าไปแล้ว เฮ้อ เราจะไปสงครามยกพลขึ้นบกมากนะครับ What the fuck คุณผู้ชมเห็นไหมผมยิงเข้าไปแม่งไม่โดนมาเว้ยมันโดนบ้าอะไรก็ไม่รู้ ว่าเล็งแม่นมากเลยนะเมื่อกี้ปึ้งปึ้งปึ้งไม่โดนบ้าเลยเลย เอ็ม หนึ่ง การแลนกูชิบหาย ผมชอบใช้มากนะ เอ็ม หนึ่ง การแลนถ้าเกิดเป็นสงครามโลกเนี่ยกับคาเก้าแปดเนี่ยสงครามโลกนะ อุ้ยยัดเข้ภาพสุดยอด นี่ขนาดปรับภาพโลนะเนี่ย นะครับเรือข้างๆนะครับเรายกคนขึ้นบกนะครับ นี่ เฮ้ยผมจำได้ ผมเคยดู Saving Private Ryan ถ้าเกิดคนอยู่หน้าเนี่ย ตอนที่เรือเนี่ยเปิดเปิดประตูตรงนี้ปุ๊บอะแม่งทหารตายหมดไปอยู่หลังๆดีกว่ากูกลัว มึงเพื่อนมึงตายก่อนเลยกูไม่เกี่ยว กูเล็งรอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง ข้างๆอยู่ดีไหมทหาร เราจะต้องบุก ต้องชนะมันให้ได้ go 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 on the อะไรวะ เปิดแล้วไอ้สัตว์ ไป ลุย ไปผมบุกก่อนเลย เร็วเร็วเร็วไปจุดเขียว โอเคนั่งลงนั่งลงนั่งลง ประจำตำแหน่ง เชี่ยมีคนยิง ไอ้ยุ่นอยู่ตรงนู้น นัวนัว โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนนะ ผมกดนั่งอยู่แล้วนะสเปคเครื่องมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะทำไมมันแหลกจังวะ อ้ายแหลกเคี้ยเลย ยิงยิงยิง ในป้อมนั่นมีป่าวะผมเห็นหัวผมเห็นหัวยุ่น โดนป่าวะไกลโคตรเลย กูอยู่โคตรไกลเลย เออล้มเว้ยอยู่อยู่โคตรไกลเลย กระสุนหมด โอ้ยเอ้ยแหลกแหลก ทหารอเมริกามาทิ้งระเบิดครับตรงป้อมตรงนั้นน่ะที่ผมยิงเข้าไปอ่ะ มึงอย่าทิ้งระเบิดตอนนี้ได้ไหมเนี่ยกูแหลก ไปครับไปจุดเขียว <coughs> ทำอะไรเนี่ย ได้เข้าไปหรือเปล่า โอ้โหยุ่นเต็มเลยเชี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้พวกไอ้ยุ่น เออล้มไปมั่ง ลงไปนอน ผมขออยู่แนวหลังแล้วกันไม่อยากเข้าไปบวกมาก โอเคเราจะขึ้นนะครับ ไปตรงนั้นมีเหมือนมีทอมสันเลย เฮ้ยขอเอาทอมสันมา แค่ทอมสันนั่นแหละ ถ้าไม่ไม่ไม่ผิดก็ขออภัยนะครับเอาทอมสันมา ทอมสันนะขอใช้ทอมสันหน่อย ทอมสัน นี่แหละปืนที่ผมชอบ โอ้ยเชี่ย ยิงล้มยิงล้มยิงขาจนตาย เฮ้ยซ้ายซ้าย ไอ้ขวานี่ว่ะ เอ้ยล้มล้ม reload ล้มไอสัตว์ล้มล้ม หมดหมดยกแผง โดนทอมสันกู เดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนกลอะไรน่าใช้อีกไหมเนี่ย อันนี้ปืนอะไรวะ ปืนกล ล้มอ่ะล้มอ่ะ โคตรเดือด โอ้โหล้มล้ม ยิง กระสุนหมด โอ้ยโอ้ยกูโดนไอ้ดุนยิง เชี่ยอะไรวะ เอา เอ็ม หนึ่งกันแลนมา ไอ้ยุ่นเต็มเลยไอ้กูโดนยิงกูโดนยิงเอ็ม เมเดเมเดเมเดเรากำลังถูกยิง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เชี่ย <laughs> อย่ายิงอย่าโอ้ยโอ้ยปืนหิดอะไรวะอะไรวะ อ่ะ มึง อ๋ออ๋อ no no ขึ้นเร็วขึ้นดิไอสัตว์ขึ้นเออวิ่งวิ่งวิ่ง มันมาแล้วมันมาแล้ว ทหารอเมริกาไปไหนหมดเนี่ย ช่วยยิงหน่อย โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตาย วิ่ง เชี่ยเชี่ย เชี่ยเอื้อ เอื้อ no <laughs> เชี่ย ต้องเริ่มใหม่เหรอ เออ มาเป็น เอ็ม หนึ่ง กันไม่ใช่เอาปืน ทอมสันมามา หัวร้อนเลยมึง หัวพุกพ่าน มากูบุกเลย กียุ่นแม่งวิ่งไล่แทงผมที่ไหน แล้วยิงแม่งก็ยิงยากในเกมเนี้ย เราใหม่ก็ได้มา ทหารพร้อม เมื่อกี้มันเกิดวีรกรรมเสียหน้าเล็กน้อย เราต้องชนะ <laughs> ไป พร้อมคลิปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้แต่กูพร้อม มา mission นี้เป็น mission สุดท้ายแล้วกูบุกก่อนเลย กูเปิดแล้วใช่ไหมกูวิ่งก่อนเลยสัตว์มา ยิงไส้ไหลอ่ะ โอเคนั่ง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 กดนั่ง กูเห็นมึงแล้วไอ้ยุ่น ก็ปืนดีดว่ะ ล่วง หมอบไว้ทหารหมอบไว้หมอบไว้ โอ้ยระเบิดลงระเบิดลง ระเบิดลงที่ป้อมของญี่ปุ่นละข้างหน้า แล้วโอ้โห มา จะบุกแบบหนักหน่วงเลยคราวนี้อะ ต้องเปลี่ยนปืนก่อนแล้วปืนนี้ไม่น่าไหวแล้ว ปืนนี้มาปืนนี้มา เชี่ยมีอยู่ห้านัด ปืนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เอา เอ็ม สี่ กันไอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง กันอะไรมาก็ได้มา ปืนที่ผมใช้คิดว่ามันดีนะ แต่ว่าคนยิงมันกากเอง โอ้โห นั่น ญี่ปุ่นมานึบเลย ยิง เข้าหัวเข้าหัวตายดิ เออเรียบร้อยล่วง ไม่เข้าไปโบกแล้วผมรู้แล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปตรงเส้นเขียวกัน <coughs> ไป <coughs> ไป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  go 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 ไอ้ยุ่นมันก็ชาร์จอย่างเดียวเลยมึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย เออล่วงล่วงล่วง นั่นนั่นนั่นไอ้ยุ่นมาแล้ว ต้องมายึดธงก็ได้นะครับ ญี่ปุ่นมาเยอะมากเลย ยิงยิงไปยิงไป ยิงโดดบ้างไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเล็งมั่ง มาจากไหนข้างหน้าวะ อืมตอนนี้กำลังเงียบๆอยู่นะครับกำลังขึมกำลังหัวร้อนอยู่ เกมนี้มันทำให้ผมหัวร้อนได้ยังไงเนี่ย ยิงก็ยิงยาก โอ้โห เตรียมตัวเตรียมตัววิ่งเลยแม่งแม่งมาแล้ว ปลดสูตรเล็งสิเกมทำระบบไม่ดีว่ะมันกดสองปุ่มไม่ได้พร้อมกัน แต่ผมวิ่งก่อนได้ไหมอะจังหวะเนี้ย เหมือนจะต้องวิ่งแล้วอะเหมือนเหมือนมันมันมันเหมือนมันเยอะมากอะ วิ่งตามมาปะ ทหารอเมริกาเป็นไงบ้างแนวหน้า โอ้โห นั่นอะไรเนี่ย เย็ดแค่ เฮ้ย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  ช่วยด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วญี่ปุ่นมาแล้ว มาเราต้องจบศึกนี้ด้วยตัวคนเดียว โอ้ยโดนโดนโดน นี่ฐานอเมริกาเหลือไหมเนี่ย เฮ้ยนั่น จุดสุดท้ายแล้วหรือเปล่า วิ่ง เพื่อประเทศชาติของเรา เรากำลังจะตาย เร็วไปเอาธงธงธง เย็ดจบแล้วกูชนะบายคุณผู้ชม ลาก่อนครับ